ขอบคุณค่ะ จะมีคนพาออกประตูตรงม่านสีดำนะคะค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ก่อน
ลำดับต่อไปนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะจะทำการมอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลเชิดชูเกียรตินะคะโดยเริ่มจาก
ไปนี้นะคะ
รับรางวัลเสร็จแล้วตรงนี้นะคะตรงม่านรับรางวัลเสร็จแล้ว กลับมานั่งที่เดิมนะคะกลับมานั่งที่เดิม
และขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ สวัสดีครับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านคณะผู้บริหารชาติครับผมแอนทิชาคูหาเรืองรองครับ
และดิฉันนางสาวปีนุชเจริญวานิชนะคะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญ
ในสถานการณ์โควิด -19 วันที่โรคระบาดแพร่กระจายไปทั่วโลกตั้งแต่ปลายปี 2562 ทั่วโลกมีผู้ป่วยสะสมมากกว่า 260 ล้านคน ในประเทศไทย ในเวลาที่โรงพยาบาลไม่มีที่รักษา ผู้ป่วยติดเชื้อวันละ 4-5 หมื่นคน วัคซีนไม่สามารถหาซื้อได้ในขณะนั้น ยาถูกทั่วโลกแย่งชิง ฟ้าทลายโจรได้มาสร้างความหวังให้กับคนไทย ผลการศึกษาวิจัยถึงประสิทธิภาพของฟ้าทลายโจรที่สามารถรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ในระยะเริ่มต้น และช่วยบรรเทาอาการไม่ให้รุนแรงขึ้น ทำให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ครับ
พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระผมในนามกระทรวงสาธารณสุข รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณา มาเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และการประชุมวิชาการประจำปี การแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่ 18 ในวันนี้ การแพทย์ทางเลือกและสมุนไพร ส่งเสริมพัฒนาวิชาการ นวัตกรรม การถ่ายทอดองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพให้ประชาชน และการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการบริการและสมุนไพรขอกราบเรียนเชิญครับ
และต่อจากนี้นะคะจะเป็นพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและโล่รางวัลเชิดชูเกียรตินะคะ โดยท่านนายกรัฐมนตรีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านค่ะ จะเริ่มจากนะคะรางวัลหมอไทยดีเด่นแห่งชาติพุทธศักราช 2564 ค่ะพ่อหมอสำอางสาวมานค่ะ หมอนวดเหยียบเหล็กแดงจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะท่านมีอายุถึง 87 ปีและก็ยังคงทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะหมอไทยดีเด่นแห่งชาติพุทธศักราช 2564 ค่ะ
ครับและสำหรับรางวัลผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นแห่งชาติ Prime Minister Herbal Award PMHA พุทธศักราช 2564 ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสมุนไพรดีเด่นระดับชาติได้แก่อมินตราแฮร์เซรั่มบริษัทอมินตาคอสโมจำกัด ผลิตภัณฑ์ริปสกินขมิ้นโรสครีมบริษัท MYR เคอร์มาซีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดขมิ้นชันตาคิกมินโดยบริษัทโชคชัยเฮิร์บจำกัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพร ไลโปเซ
บริษัท The Oriental Herb จำกัด ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์สมุนไพรดีเด่นระดับชาติบริษัทสกายไลน์เฮลท์แคร์จำกัดท็อปดีเด่นระดับชาติทรีทเมนต์บำรุงผมมะพร้าวบริษัทเซนต์บิวตี้คอสเมติกประเทศไทยจำกัด Sherif Organic Secret of Jasmine Shower Gel โดยบริษัท Green Tech Bio
ได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี รางวัลรองชนะ
สวัสดีครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปลัดกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยากจะกล่าวว่าเป็นวันแห่งความยินดีของผมอีกวันหนึ่งนะในความสำเร็จที่เราเดินหน้าในเรื่องนี้มาตลอดเวลาระยะเวลาที่เราทำงานในฐานะเป็นรัฐบาลมานะครับ วันนี้ได้มาเป็นประธานเปิดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติและการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่ 18 ในวันนี้นะครับ จากการรายงานของท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เห็นถึงความคืบหน้าความก้าวหน้าต่างๆนะครับมาตามลำดับเพราะฉะนั้นการจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคประชาชนประชาสังคมต่างๆภาคธุรกิจจะมีส่วนร่วมกันในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก และร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากสมุนไพรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองครับ ท่าน รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับท่านนายแพทย์ณรงค์สายวงศ์และท่านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ใบกัญชาบนแท่นด้านหน้านี้นะคะ และพวกเราทุกคนจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว นับพร้อมกัน
2 1 ครับ
1ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ กัญชาสีทองที่ส่องประกายอยู่ในขณะนี้นะคะ เปรียบเสมือนอนาคตที่สดใสของประเทศ ที่ส่องประกายไปด้วยความหวังของสมุนไพรและกัญชาไทย ให้พวกเราพร้อมสร้างเศรษฐกิจมิติใหม่ ให้ทั่วโลกได้รับรู้ไปพร้อมๆกัน ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับและคณะผู้บริหารทุกท่านครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับท่านปลัดกระทรวง